ตอง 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 ตองตอง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่านเร็วสิ
ตอง อย่างเธอมันเป็นแค่หมาที่เลี้ยงตัวหนึ่ง โหแสบ
โธ่เพื่อน ถูกเปรียบเป็นหมาขี้เลื้อน
ส่วนฉันเธอก็รู้ ฉันมันดอกฟ้า ดอกฟ้ากับหมาขี้เลื้อน เธอลองพูดดูสิ
ดอกฟ้ากับหมาขี้เลื้อนก็เพราะดี
เพราะพ่อมดิฟังดูมันทุเรศใช่ไหม โห เสือก ยังอีก ยังโถ่
ไป
หมาขี้เรือน
อีลองกอง จะคิดโน้มกิ่งฟ้าเลย นี่ เลิกตื้อฉันสักทีเถอะนะ ลงชื่อติ๋ม
พอเพื่อเราตกงานก็ถีบหัวส่ง
นางติ๋ม
โถ่เว้ย
กลับดึกนะครับ
ว้าย ตกใจหมดเลยเล่นอะไรบ้าๆของนายเนี่ย
ผมไม่ได้เล่น คุณติ๋มขวัญอ่อนไปเองอะ ระวังนะครับขวัญอ่อนอย่างเงี้ยผีชอบ
นายอย่ามาอำฉันดีกว่าผีเผลอที่ไหนกัน
อ้าวคุณติ๋มไม่เคยได้ยินเรื่องสุดฮิตของผียามที่ตายไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยครับได้ข่าวว่าเฮี้ยนจัดอะขนาดพนักงานที่นี่ไม่กล้าทำโอแล้วนะครับถ้าคุณติ๋มไม่กลัวโอ้ยผมยกนิ้วให้เลย
ฉันไม่กลัวแล้วก็ไม่เชื่อด้วย
ไม่เชื่อก็ตามใจแหละ
ถ้านายเชื่อนายก็อยู่ไปคนเดียวก็แล้วกันโชคดีนะจ๊ะ ไอ้อ้วน ทำไมไม่ลงสักทีนะ อา อา ที่ไหน โถไว้ทำไมไม่ลงสักที
ชั้นไหนครับ
ผี
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิครับคุณติ๋มว่าไงนะ
ผีอ่ะผีที่นายเล่าสู่ฟังเมื่อกี้เนี้ยมันอยู่ในลิฟต์
ไหนไม่เห็นมีเลยนี่ครับไปดูกัน
อยู่ในนั้นน่ะ รอฉันด้วยพี่ผอม
ไหนครับผีเผลอของคุณน่ะ
ระวังนะอา
ไม่เห็นมีเลยผมล้อเล่นนะ มา เดี๋ยวผมลงไปเพื่อนคุณติ๋มเอง ล้อกันเล่นน่ะไม่น่าจริงจัง <laughs> ไปเร็วเร็ว ไปทางนี้ ไปทางนี้ เชื่อผมดิไปทางนี้ คุณติ๋มคุณติ๋มนกหวีดนกหวีด นกหวีดไงครับ
นกหวีด นกหวีดอะไร อะไรเหรอ ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน
โอ้ย โอ้ย เต็มแล้วไปทางนี้แล้ว ตามมาตามมา เร็วเร็วที่เต็มอ่ะ